สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ เมื่อก่อนผมก็เคยสอนไลฟ์แบบละเอียดด้วย Camerafi นะครับ แต่คราวเนี้ยบางครั้งเนี่ยเราไลฟ์ปุ๊บอย่างเรามีทั้ง YouTube มีทั้ง Facebook เราไลฟ์ Facebook ไปแล้ว เราอยากจะเอาคลิปตัวนั้นนะอัพขึ้น YouTube ด้วย ถ้าปกติมันไลฟ์พร้อมกัน2อันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเรามีถือเครื่องเดียว แต่ถ้าเราอยากจะเอาคลิปนั้นนะบางไปขึ้นบางคนต้องไปดูดคลิปบางคนต้องไปอัดหน้าจอนะครับ ซึ่งคุณภาพมันก็ตกลงนะครับ เราสามารถ อัดวิดีโอไปพร้อมกับ live สดได้นะครับใน Camerafi ให้เราเลือกมาที่3ขีดข้างบนนะครับ เลือกมาที่การตั้งค่า ให้เลื่อนมานะครับ ที่บันทึกวิดีโอสดนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ ปกติเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ ให้เราเลือกกดมา1ครั้งครับ แล้วก็จะมีบอกที่อยู่ที่มาที่ตัว เราจะไปเก็บไอตัวไฟล์ตัวนี้ไว้นะครับอยู่ตรงไหน แค่นี้นะครับ พอเราแค่นี้ทำแค่นี้เสร็จเนี่ยแค่นี้ก็ไม่มีอะไรครับ เวลาที่เรากดไลค์ไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะมีการอัดวิดีโอขึ้นมาให้เราด้วยไปในตัวนะครับ พอเรากด stop มันก็พอเราหยุดไลฟ์ปุ๊บกด stop หยุดไลฟ์ ไลฟ์จบไอวิดีโอนี้ก็มันก็จะถูก บันทึกเข้ามาในเครื่องเรานะครับ แล้วเราก็พอเราไลฟ์เสร็จเนี่ยเราก็สามารถเอาไอตัวคลิปตัวเนี้ย ไปอัปโหลดขึ้นอีก channel หนึ่งเราได้นะก็คืออย่างที่บอกนะครับก็คือเราไลฟ์ใน Facebook อยู่ปั๊บพอไลฟ์ Facebook จบปุ๊บเรากด stop แล้วก็อัพขึ้นไปใน YouTube ได้นะครับเอาคลิปตัวนั้นมาอัพขึ้นใน YouTube ได้นะครับ ก็เป็นการที่ต้องเรียกว่าประหยัดเวลานะครับ สะดวกด้วยเราไม่ต้องมีอุปกรณ์หลายอัน เรามี มือถือเครื่องเดียวครับเราสามารถไลฟ์ทั้ง YouTube ทั้งอัดวิดีโอเพื่อไป อัพขึ้น Facebook YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่ของเรานะครับหรือจะเอาไปส่งงานให้คนที่เราไลฟ์ให้ก็ได้บางคนถูกจ้างมาไลฟ์นะครับไลฟ์เสร็จแล้วเขาอยากดูออฟไลน์ครับเราก็เอาไฟล์นั้นให้เข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปดูใน YouTube ก็ได้ หรือใน Facebook เราก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับนิดนึงนะครับ Camerafi ใช้ได้เฉพาะ Android ครับตอนนี้ใน iOS ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่รู้หรือมันอัปเดตยังไม่รู้นะ แต่ผมใช้มาหลายปีแล้วก็คือยังใช้ไม่ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้สวัสดีครับ